นางอรพิน จิรพันธ์วานิช นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีร่วมงานวันคล้ายวันสถาปนากรมส่งเสริมการเรียนรู้ณห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ โดยมีว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานเปิดงานในการนี้นางอรพิน จิรพันธ์วานิช นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีได้รับมอบเกียรติบัตรในฐานะหน่วยงานที่มีผลงานด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ของจังหวัดลพบุรี และลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการส่งเสริมการเรียนรู้ระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีและสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดลพบุรี เพื่อเป็นการรับรู้สร้างภาพลักษณ์และประชาสัมพันธ์บทบาทหน้าที่ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้